หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ID ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวเติมคูปองเริ่มต้นที่ 9 คูปองนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ skin ระดับ Mythical Miracle ได้ทันทีเลยนะ แล้วก็มีโอกาสรับค่าผลงานเนาะสูงสุดถึง 2 เลเวล และคูปองคืนสูงสุดกว่า 50 คูปองนะครับทุกวัน โดยระยะเวลาในการเติมคูปองในครั้งนี้เนาะก็คือ 6 สิงหาคมถึง 10 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ โดยในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี skin ระดับ Miracle Mythical อะไรเนี่ย เป็น skin สวยนะ ไม่ว่าจะเป็นตูเลน ไอริไวโอเลตหรือบัตเตอร์ไฟเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวกิจกรรมกันละกันเนาะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูตัวกิจกรรมกันเลย ก็อันแรกจะเป็นการขอความยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันนี้กดยอมรับหรือไม่ยอมรับนี่เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเลยนะ เลือกรางวัลที่ต้องการ รางวัลจะถูกเพิ่มไว้ในกระดานเนาะ ก็เป็น skin ที่น่าสนใจนะเราว่าใครอยากได้อะไรก็ลองเลือกกันดูนะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ง่ายหรือได้ยากเนาะ โดยในการเติมคูปองนะครับ จะได้รับตั๋วและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมตั๋วและคูปอง เติมคูปองเนาะเพื่อรับรางวัลใหม่อีกครั้งได้ในวันถัดไป ก็คือเหมือนการเติมทุกวันเนาะ เมื่อเติมครบตามกำหนดก็ได้ของตามนั้น ใช้ตั๋วเพื่อสุ่มแต้มเดินไปช่องต่างๆ และรางวัลในแต่ละช่อง เมื่อผู้เล่นเดินครบตามจำนวนที่กำหนดก็สามารถรับรางวัลต่างๆ ได้ที่ช่องด้านล่างได้ทันทีเลย ครบ1รอบก็ได้ skin ของสกัดเลยนะ ของรางวัลจะถูกส่งมาในกล่องจดหมาย โปรดตรวจสอบพื้นที่ว่างในกล่องจดหมายก่อนเล่นกิจกรรมนะครับ ก็อันนี้ระวังไว้ให้ดีๆนะ แล้วก็มาดูกฎกติกาของกิจกรรมกันนะ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 6 สิงหาถึง 10 สิงหา ก็น่าสนใจอยู่นะโดยกิจกรรมนี้มันเป็นการเติมเนาะ ก็ใครอยากเติมก็มาเติมกันได้ เมื่อเข้ากิจกรรมแล้วผู้เล่นต้องเลือกรางวัลรายการทั้งหมด 4 รางวัล ประกอบไปด้วย skin ระดับ Mythical 1 รางวัล ระดับ Miracle 3 รางวัล ก็เป็นรางวัล skin มากมายเลยนะ ใครสนใจก็มาดูกันได้ โดยในแต่ละรอบอะครับ ในการเล่นน่ะ มันน่าจะเวียนๆคล้ายๆเกมทอยลูกเต๋าเรามาดูเป็นรอบๆไป โดยถ้าได้รอบที่ 1 ก็จะได้ skin ของสกัดนะ รอบที่ 2 ก็จะได้เป็นอีโมจิ รอบที่ 3 ก็จะได้เป็นตาอัญเชิญ epic เลือก 1 หรือตาอัญเชิญฮีโร่ ก็รางวัลแต่ละรอบเนาะก็ได้รางวัลแตกต่างกันไป มีทั้ง skin มีทั้งอะไรอย่างงี้ก็เราว่าคุ้มนะ โดยในการเติมคูปองแต่ละครั้ง ถ้าเราเติมแบบน้อยที่สุดก็คือ 9 คูปองเนี่ย ก็จะได้คัมภีร์ 5 ชิ้น ชิ้นส่วน rune 500 ชิ้นนะ อะไรเงี้ย ก็มีรางวัลแต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละแบบขั้นที่เติมไปในของแต่ละวันเนาะ โดยขั้นที่สูงสุดก็คือขั้นที่ 6 แบบ 199 คูปองได้ตั๋ว 4 ใบ ก็คือแต่ละตั๋วใช้ในการเดินในกิจกรรมเนาะ ได้คูปองคืน ได้เหรียญเลื่อนขั้นนาคอส วูคอง อะไรอย่างงี้ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้ รางวัลการเติมคูปองและยอดการเติมคูปองจะถูก refresh ทุกวัน โดยยอดการเติมจะนับเฉพาะยอดที่เติมของวันนั้นๆ ผู้เล่นสามารถเติมคูปองรับรางวัลใหม่ได้อีกครั้งในวันถัดไป เมื่อผู้เล่นใช้ตั๋วคูปองผู้เล่นในแต้ม 1-6 อะไรอย่างงี้ โอ้โห ก็เยอะแยะนะ ไม่อ่าน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมากดในเกี่ยวกับกิจกรรมเนาะ ก็ลองมากดเลือกกันได้ เราก็คงเลือกเป็นไวโอเลตนะ มันเปลี่ยนป้อมด้วยอันนี้เลือกนี่นะ แล้วก็เลือกอันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็เดินครบแต่ละครั้ง อ๋อ มีบัตรส่วนลดด้วย อันนี้ถ้าเติมคูปองครบกี่บาทกี่บาทก็จะได้ตามนี้เนาะ ก็น่าสนใจอยู่นะ ที่จริงเมื่อวานเราเติมไปแล้วประมาณ 1,800 อะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวก็คือ เมื่อวานเติมแต่ไม่ได้เล่น แต่วันนี้จะเล่นให้ดูเนาะ ก็คือตอนนี้มีตั๋ว 14 ใบ เพราะเมื่อวานก็เติมไปเนาะ มาที่ 4 คูปอง ไม่ 4 แต้มเลยเนาะ 14 คูปองจะได้กี่รอบมาดูกัน โอเค อันนี้รางวัลในการเติมเนาะ อันนี้รอบที่ 1 ก็เดินไป 4 4 9 4 แต้ม อันนี้ก็อีก 4 เอ้ย ไม่ได้ skin <laughs> มันได้ skin ยากอ่ะ มา โอเค ไปต่อ โอ้โห 25 ไปต่อเลยแล้วกัน นี่แน่ อือหือ นิ่งสนิท <laughs> 5 คะแนน เฮ้ย เอ้ย โอเค ได้มา 6 คะแนน เฮ้ย ไอ้หลุด ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ไปต่อ นี่ไง เอ้ย โอเค <laughs> ก็เดินไปจาก 14 ตัวเนาะ ตอนนี้เหลือ 7 แล้ว ก็อีกรอบนึงเราก็จะได้เป็นรางวัลรอบที่ 1 แล้วเนาะ ที่จริงยังคิดเลยว่าจะได้รางวัลที่เราเลือกไปจริงๆหรอ เราคิดว่ายากนะ แค่เติมคูปองก็ได้จริงๆ ก็ใครได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เอ้ย ได้แล้วครบ 1 รอบ ทีนี้ก็ปลดล็อก skin ของสกัดได้แล้ว เย้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะปลดล็อกอีโมจิได้ไหมนะ ที่จริงเติมก็คุ้มค่าอยู่นะ ก็เติมเติมเก็บไว้ก็ได้นะสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครแบบมันก็คุ้มที่แบบว่าเติมเราได้ 50 คูปองคืนนะ ก็อันนี้อยากจะแนะนำตรงนี้แหละ แต่ว่าอย่าไปหวังได้ skin Miracle หรือ Mythical เลยเนาะ เพราะว่าถ้าใครหวังว่าในอนาคตจะใช้ซื้อ skin แล้วเราว่ามันก็คุ้มค่าแหละ อุ้ยเราว่าเราจะได้รอบ2ไหม อีกนิดเดียวเอง โอ้โห จะได้ไหมอีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้ว ขอให้ได้ ขอให้ได้ เอ้ย ได้5โอเค ก็ได้เนาะสำหรับรอบนี้ แต่ไม่ได้ skin เลยเลยนะไอ้ได้ skin ของสกัดเนาะ แต่ไม่ได้พวก mythical หรือ โอ้เสียดายเหมือนกันนะ แต่ว่าก็แนะนำให้ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็เติมเก็บไว้ก็ได้นะ ได้ตั้ง 50 คูปองแล้วว่าคุ้มค่าเลยนะ ถ้าแบบ 6 7 8 9 10 10 วันเนี้ยก็ 250 คูปองแล้วนะ ได้มาฟรีๆอ่ะ เผื่อใครสนใจ ก็เดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่าจะเติมดีไหมนะ <laughs> โอเคนะมา ก็เมื่อกี้ก็คือของรางวัลที่ได้ในกิจกรรมเนาะ ก็จะบอกว่าในการที่เราเติมเมื่อวานนะ หรือคนที่จะเติมเราจะแนะนำว่าเติมเมื่อวานหรือเติมวันนี้ มันจะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจก็คืออยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจออยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ <laughs> อยู่ไหนที่เขาเติมคูปองเท่าไหร่เขาจะได้อะไร นี่ก็คือถ้าเติมคูปองครบตามนี้ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะ นี่โอเค อันนี้ก็เป็น skin ของซิปนะ เราว่าเติมวันนี้เนาะ ก็วันนี้น่าจะดีนะ เพราะมันได้ของค่อนข้างเยอะ ก็คุ้มค่าอยู่ถ้าเติม ใครที่ต้องการเติมอยู่แล้วนะ <laughs> ใครที่อยากเติมแล้วเราก็แนะนำให้ซื้อละ เพราะว่ามันน่าสนใจนะ นี่มันถึงวันที่เนี่ยวันที่ 7 วันนี้สุดท้ายแล้ว อย่าลืมมาเติมกันนะ ได้ตกแต่งบัตเตอร์ฟลายได้ skin ของ10ด้วย ก็สำหรับอันเนี้ยมันจะได้เล่นฟรีของ ลืมชื่อของลอเรียลเนาะ แล้วก็ของไวโอเลตอย่างละครั้งด้วย ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ นี่ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน เมื่อกี้เหมือนคุ้นๆอยู่แถวนี้นี่นะ นี่ของไวโอเลตก็มีนะ ก็คลิกเข้าไปเลย ก็เป็นกิจกรรมเนาะ อันนี้เรายังไม่ได้รีวิวเลย เพราะเราก็คิดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกก็จะรีวิวแล้วล่ะ แต่ มันติดตรงว่าไม่ค่อยเล่นไงไวโอเลตอ่ะ ก็เลยแบบ มีมันก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลูกแก้วที่เอามาเล่นฟรีอ่ะ มาลองเล่นทุกคนดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็นกฎกติกาของกิจกรรมนี้นะ เราว่ามันคุ้มอยู่นะ ในการเติมช่วงนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองเรารู้สึกว่า ROV ก็จะ เรียกว่าพยายามสรรหา <laughs> กิจกรรมที่เกี่ยวกับการเติมเงินมาเอามาแบบปล่อยบ่อยๆนะ อันนี้ของเราเรียกเนาะ เล่นฟรีเนาะทุก24 ชั่วโมง ก็อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ ก็เผื่อได้ skin เนาะ แต่ก็คิดว่าไม่ได้ออกให้กันง่ายๆหรอก <laughs> เห็นเสียกันไปเยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเอา3ครั้งมาเล่นฟรี เอาจริงถ้าใครอยากได้เราก็แนะนำให้เอาไปเล่นเลยนะสำหรับกิจกรรมเหล่านี้ โอเคครับ เดี๋ยว มันจะมี ของที่ได้รับใน กิจกรรมนี้เนาะแล้วก็มารีวิว skin สกัดให้คนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาดูของรางวัลเนาะของรางวัลอยู่ในกล่องจดหมายนะ ก็ถ้าใครเล่นกิจกรรมแล้วอย่าลืมไปรับกันล่ะ นี่ได้อีโมจิด้วยน่ารัก ได้เยอะแยะเลย ได้ skin สกัด <laughs> นี่อย่างเท่ เท่ไหม <laughs> แล้วว่าก็ใช้ได้นะสำหรับ skin ของสกัด skin นี้ เพชรคัมภีร์ทั่วไปคัมภีร์ทั่วไป <laughs> เพชรคัมภีร์ทั่วไปสายฟ้าสายฟ้า <laughs> ได้เยอะเลย เมื่อวานนั่งเคลียร์กล่องจดหมายอยู่ด้วย skin เช่ามันเยอะก็เลยมานั่งเคลียร์ก็คือได้แบบ เรียกว่าอะไรนะ ก็ได้มาแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็แบบได้เป็นเพชรแดงอะไรเงี้ย เออ ก็ดีอยู่นะอนิตาอัญเชิญ อ๋อ มาเลือกเนาะ โอเค เราว่าได้คูปองคืนเยอะนะ50คูปอง เติมไปเป็นพันอยู่นะ <laughs> มาดูยอดเงินแค่เสียดายเหมือนกันนะ นี่ได้เลเวลด้วย 40 แล้ว เนี่ยถ้าได้ถึงวันนี้ถ้าถึงเลเวล 45 เราก็จะได้เป็นในนี่ด้วย อะไรนะ ลืมชื่อ อ๋อ เหรียญ Valor Pass นี่ 41 แล้ว อีกนิดเดียวเอง อีก 4 เลเวล ก็ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็ได้แหละสำหรับอะไรอย่างนี้นะ ก็เราว่าก็คุ้มค่านะ ได้มาแบบ 50 กว่าคูปองเลย ก็น่าจะเปิดมาแล้วมั้ง อ๋อ เดี๋ยวก็มีอีโมจิเนาะลองมาเปิดให้คนดูกันว่าเป็นยังไง ก็น่ารักดีอีโมจิ เออ เติมครบ 1,800 <laughs> เติมไปเยอะอยู่ถึงได้ นี่อันหนึ่ง แต่ช่วงนี้เราแบบเสียดายอะแบบยังไม่เจอแบบ skin ที่อยากได้จริงๆเนาะ ก็ถ้าเจอ skin ที่อยากได้เราก็ยินดีนะที่จะเอาคูปองไปลงทุนนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบ มันยังไม่ได้ skin ที่อยากได้เลยแฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้าแบบมี skin ที่สนใจจริงๆก็จะเอากิจกรรมนั้นมาเล่นทุกคนดูกันนะ แต่ช่วงนี้แบบ อย่างฮีโร่ที่มาใหม่ ไม่ skin ที่มาใหม่ของเซนอิสึอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เล่นไง ก็แบบ ไม่อยากเติมเลยทิ้งเติมได้แต่คือแบบ มันไม่ได้ค่อยได้เล่นก็เลยไม่ค่อยอยากเติมอะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูรีวิว skin ของสกัดกันนะ
Someone needs a good pounding. Fist of Fury!
Rock 'em! Shock 'em!
First blood!
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็เราว่าก็มันคุ้มแหละ ก็สำหรับใครที่อยากได้ skin เนาะ ก็สามารถเติมคูปองแล้วก็มาเล่นรอบหลายๆรอบก็ได้เนาะ ที่เราเติมไปประมาณ1,800 1,900เลยประมาณนี้ก็ได้มา 14 รอบเนาะ 14 ตั๋วเนาะ ก็เล่นได้ประมาณ 2 รอบ ก็ถือว่าคุ้มแหละ แต่ว่าก็ไม่อยากให้มุ่งหวังว่าจะได้ skin ระดับสูงเนาะ ก็ออกยากแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากเติมเราก็แนะนำเนาะ มันได้ตั้ง 50 คูปองอันเนี้ยเราว่าคุ้มค่า เป็นสิ่งที่น่าแนะนำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คิดเห็นไงกับ skin ของสกัดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย